เช้าพี่เอาน้ำเหล้าล้างหน้า เที่ยงมาก็เอาสุรามาริน ค่ำลงก็เอาแม่โขงมากินอีกอย่างทวินกินแต่สุรา มองมาแล้วเป็นเป็นตังว่าตัวใหญ่ทนตังคำอ้างเพิ่นคือ ที่เดิมว่าสังขารออกสันดานยามเมาแกงก็เขาหนออาย กายกินเหล้า มองมาเหม็นเฮืองบางเห็นหน้าท่าลืงแต่เบิ่งระรัง เสียกัน เมา มันสุดเหงาเมื่อพี่เมาทุกครา อกหักจากใครที่ไหนกันจึงต้องรำว่านั่งเมา เมาแล้ว ลืมสะลือสะลืมทนดูอยู่ไม่ไหว เมามาแล้วลืมมาลืมใจต้องบ้ากันไรเก่งเสียใจหน้า ยังมาห่วงก็น้องแต่งงได้มาแจ้งข้างบ้านระด้านเรื่องบอดี บอที่ลีความคิดที่นั้นหายบ่ละอายละสุมตัวเพราะว่ามัวแต่ทำบา สัญญาไว้ว่าจังใดละคุณพี่บ่ฮักแล้วตีคุณพี่จังลืมคน แต่จน คำไม่อยากจะทำหางานหาเงิน สนุกและเกินสุดแสน แฟนเอาแอนชักเพลินเมามาแล้วไม่อยากจะเดินชอบคลานเหลือเกินเห็นแล้วเหมือนพี่เอ๋ย จะเฉยก็คงพี่ตายเห็นพี่เมาไม้ฟูมฝ่ายเมาซอ สงสาร น้ำหน้าอยากดื่มสุราคนบ้าคนบอ ทุกวันดื่มประจำเพื่อนรอพูดมาแล้วก็จะขายขวดแต่งมี เสียใจแย่คนแรกเห็นพี่อยากหลีกหนีให้มอมบ่สมเจ้าผู้เมา เลิกดื่มเหล้าเมาแนวสำเปียงให้ฟังเสียงคนร้อง อยากสิเมา น้องเมาค่ะ
ลำมาบาดนี้แม่เอ้ยแม่ สาวพนังมาแจมบ้านมาสวมดวงวิญญาณอุ้ยเคียงซ่อนประกาศซึ้ง สิบนิ้วขอประนมมือถึงพระคุณเป็นที่ตั้ง นางวัง น้อมหน่วยมโน และแต่รูปร่างนางบ่กูรูปปลอบ่เหมาะสม สบอารมณ์เวลาเห็นว่าแม่นเพนกำลัง แย้ม และดวงจันทร์แหลมในหน้าเพียงในตาเจ้ากระต่าย บ่เป็นแก้วเม็ดทรายทั้งร่างกายกะบ่แจ้งแสดงเรื่อง กะบ่ คือ และบ่เป็นคำตอนสื่อบาดตะกัวมัวมอง และมาในควงก็เลยคืนอุ้ยเอิ้นเมื่อเอิ้นบ่มอง ซ้ำ และบ่สมเป็นตัวกุมารและยามเฮามาแสดงเรื่องทั้งบทบาทและสำเนียงเสียงร้องบ่ทันคอง ขอเพียงเป็นสำรอง พี่น้องฟังอย่าว่าแก คันไล่ทิม แม่นไหลทางเหนือแฟนฟัง โอ้ยเด้ นอ อีแม่ปันให้ปันหน้าให้จ้าก็ผัวพอใจหรือบ่พอใจเจ้าก็ไปทางไหนดอกผัวก็ได้ ไอ้คำเฮียง ไอ้คำเฮียง
เออ
เอามาเจออย่างอยู่เดี๋ยวนี้
ปาดติโทเมียตื่นขึ้นมามันจมหาหรือว่าคือมัน
จมหานั่นตัว
นอนตื่นได้สวยนี่เว้ย
ก็สมาตื่นสวยก็บ้านก็เมืองเพิ่นแท้ฮะนี่
ตื่นสวยจังไหนจะว่าผมไปยังจมเสมอจะว่า
จะไปอีหยังกะสัน
เจ้าหนอนตื่นขึ้นมามันจมหาสแตกนี่เลยนี่
เอาจมจังไหนถามหาเขาว่าจมสันบ่
ข่อยไปตลาดจะหูจักบ่
จะไปตลาดเอาหยังมา
นี่ซื้อของคนเอาตามมาหาอีเมียไปอย่างดี
จะสิมารออีเมียสันบ่
เออรอเจ้าเอารออีเมียไว้
อืม
เอาให้เราเส้นซะอันมุ่นนั่นแบ่งให้แล้วบ่ทั้งเส้นนี่เดี๋ยวเพิ่นสิเอาไปก่อนข่อยสิบ่ได้ซะกินซะเด้
มารอยากหรอกรออีเมียซื่อๆนั่นน่ะรอเขาเดียวเราก็ใจอ่อนตัว
กระจังวานั่นละให้เจ้ารอใจก็ละไว้
แม่นหยังคือว่าล่อๆจัง
เว้ย
โอ้
สั่นวะ
อู้
ฮะ
สวัสดีครับคุณแม่ที่เคารพเออ
สวัสดีบักลา
ครับผม
ล่ออีหยังก็ลูกล่อหยังคือว่าล่อๆแล่ๆอืม
อุ้ย อันว่าล่อๆนั่นบ่แม่ ว่าจังสีดอกเมื่อวานเนี่ยกับเพียงเราไปแก่น้ำเราเลยเฮ็ดล่อหัว สายพินก็เลยว่าเอาล่อไปซ้อมแน่สันดอกว่า
โอ้ ดีเนาะ จังสี่ล่ะลูกเคยหล่าข่อยแม่ไงบ่มันข่อยเว้าเกี่ยงปากเป็นหูเหม็นเว้ามวนได้แม่ไงเออ
จ้า
มันตั้งดีดีดีอีหลีว่าซั่นเถาะลูกเคยใหญ่ข่อยมาอยู่นั่นบ่เคยว่าสิซ่อมของเฮียนของซ่านตาขาดบุงเพเซยบักลามาอยู่นี่รู้สึกว่าหูจักซ่อมนั่นซ่อมนี่เว้ย
ถูกแล้วแม่ อันนี้คุณแม่
เออ
พวกมันบ่เฮ็ดเนี่ยมันฉี่ข้านเข้าใจบ่
แม่นล่ะทิดแม่นและกะนาย
คันผมบ่เฮ็ดมันสิเด็ดมันสิเปลี่ยนเฮียนเป็นซ่านบ่ซุมื้อ
เออ
ฮะ
บักทิด
ครับผม
อันผู้ใดเอากระตาหมากแม่มามื้อนี้แม่ว่าสิไปวัดฉันเด้อเด้อ
โอ้คุณแม่ครับ คือว่า
อืม
ผมไปตลาดใจตลาดนี่ซื้อของมาฝากอีแม่หลายอย่าง
เอายังแน่
มีหมากมีผู้มีแนวเซฟปากไว้อย่างดีแม่
โอ้
แม่ถ้าเกิดนำมาขึ้นมานี่แม่เอาผ้านี่ซับดีๆได้แม่ เข้าใจบ่
บูใส่กระตาให้แม่เฒ่าเต็มพ่อรอบัดนี้เราก็จะไปจำศีลก็จะประมักหมากไงไปอ่างมูบัดนี้ว่าจังไรล่ะอีนางฮะมื้อนี้แม่ว่าสิไปวัดซะเด้เออ
ไปจังใดแม่มื้อนี้แม่พ่อย
อืม
อันสาพินมาจังสี่แม่
วางไหน
แม่ปันให้ปันหน้าให้แล้วแม่คือบ่โอนให้มันเรียบร้อยโลด
เอา โอนจังไหนไว้แท้แต่พอและแม่พุ่นจนว่าซักไม่ค่อนเท่าพ่อกูจังค่อยแตะโป้ให้กูได้ล่ะ
เอาไว้จังใด เจ้าจะไปซ่าหยังสมัยเก่าน่ะนะสมัยตะกี้ชี้เกียนสมือเขาชี้จรวดพอแห้งแล้วเด้
แม่นบ่
กากแม่นั่นตัว
เอา
อันนี้คุณแม่ครับ
มาสร้างว่าแท้ฮะนี่
แม่อย่าไปถือยุคโบราณนะแม่
เฮ้อ
คันเกิดว่าขอโทษนะคุณแม่ที่เคารพถ้าเกิดว่าแม่ตายไปนั่น
เออ
มันเส้นมันเสียเงินยากด้วยแม่
มันเสียเงินบ่นะ
อุ้ย กหากแม่นความละวานนั่นตัว
ครับ
คันแม่ตายมันได้เส้นมันเสียเงินยาก
นี่มันอยากใบนั่นใบนี่แม่มันอยากหลายคือหยังตัว้
โอ เมียนี่เลยที่แม่ใหญ่ฮะนี่
อุ้ยกหักแม่นตัว
มันมุเจ้าโอนไปละทางตารางพุ่นก็ได้
โอ้ยเพิ่นโอนแล้วเพิ่นโอนแล้วแม่จะบ่ต้องมาถาม
แม่ใหญ่
โอนเบิ
เพิ่นดอก
เสียไล่ๆนั่นโอนละไป
ดละมูลนี่ คนไม่เหลือดอก
โอ้อีพ่อข่อยสอนว่าคันโอนหน้าให้ลูกไว้แล้วเขาด่าซ้ำหมาได้ว่าจันวะ
คันโอนเนี่ยผมไม่มีผู้ใดบาละแม่
เออ
บ่มีผู้ใดด่าเลยล่ะ
อืม แม่คิดเบื้องแล้วแต่ว่ามือนี่แม่สิไปวัดแล้วไผมาห้ามก็บ่ฟังดอกคำเอ้ย
โอนใส่ เอา
เออมืออื่นแม่ยังสิร้อยพอถูกไปแตะโพอำเภอนี่ให้น่ะ
มื้อนี้แม่บ่
มือนี่ว่าสิไปวัดแล้วไผมาห้ามก็บ่ฟังให้แม่ไปวัดจิตใจคักๆก่อนก่อนสิบองแบงมุ่นแบงมั่งให้ลูกให้เต้าก็ได้ เนาะอีหลาเนาะมืออื่นจังเอา
มื้ออื่นอีหลีได้อแม่เด้อ
เออมืออื่นเป็นมืออื่น
เจ้าจะตัวหน้าตัวหลังเลยล่ะ
คันเสียมาจับมือแม่เราทิศมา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 
โอ้โอ้
เอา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 
อืมมา เออ
เอาเป็นบ้าทั้งแม่ทอทั้งลูกเคยแล้วฮะนี่
เอามึงกระทั่งสิมาหวงผัวมึงใส่กูซะบ่ฮะนี่ มือน้ำแน่กันสิบ่ได้ ธรรมดาเนาะลูกเคยก็แม่เต่าเนาะ
สิไปกับฟ้าวไปเนี่ยท่าแม่
เออ แม่ที่ไปกันเด้อเออ
แล้วสิบายบายอีกอยู่ฮะนี่
มือ โอนให้ดอกเด้อ จะข้าวก่อน
ไปไป
ส่วนผู้เพิ่นกันมาไปน้ำกันไปลองสารพันแจงกัน
ปาดทุ
<laughs>
จะเห็นอีหยัง
เอาจากบาทซะบ่แม่เท่าเนี่ย
เอาหยังจักบาท
เอาตกเฮียนจากบาทซะบ่
เออเออเจ้าว่าไปตัวเขาเจ้าสิได้หยังจักแนวบ่
ได้ก็บ่ได้ก็สร้างตัวมื้อนี้เก็บใจลายสิเส้นมื้อนั้นละมื้อนี้เขาสิบ่ได้เส้นแล้วสิเอายาหัวบอกหัวกะโหลกไข่นี่ ไปใส่เขาให้กินซะบ่แม่เท่ามันคิดเหลือใจเลยเด้
มื้อนี้สิไปหยังละมื้อนี้
มื้อนี้ก็สิเล่นไฮโลตัวตัวหมู่ถ่ายอยู่โฮมไผพุ่นแม่เอามาให้จัก สามพัน กันมะ
มื้อวานนี่เอาไปใส่ละมื้อวาน
โอ้ยเอ้ย ลุงเป่ยมันเอาไปกินหมดล่ะยืมซ้ายยืมขวาเอาไปมากกว่าเล่นบ่ได้ซ้ำแต่ว่ามื้อนี้คนฝันดีดีว่าฝันว่าคนเอาเงินมาให้คันเกิดว่าคนเล่นได้มื้อนี้คนซื้อไก่ต้มนี่ไปให้อีพ่อกิน
อันเมื่อวานมืดแล้ว
เจ้า เจ้าไปหาหัวมาเด้อ มั่นใจอะไรเหมือนคนเล่นมื้อนี้คนต้องได้เงินคัก เอามา สามพัน รับประกันต้องได้หมื่น เอามาซะมา
สัวหลายสั่งว่าตายซ้ำสนอประเด็นเสียวันนี้แม่
สวดจังไหนเนาะ
กลับมามาหาของเงินน้ำเมียอีก
เออธรรมดาละมันต้องเสียมันต้องได้ละแต่ว่ามือต้องได้ละมือนี้มั่นใจลายคักๆเอา
เสียวอีหลีสันบ่เงิน เอาหยังกะสิบ่ไปเอาในเฮือนพุ่นบ่
โอ้ยเอาใส่เอาแต่ว่าได้เงินมือนี้ไปคักๆละ
ไปไปเขาไปเอา
นัดหมู่นัดพวกไว้ละโอ้ยเนาะ
ลำมาบ้านนี้จับบทก่อนหัวหน้าสาวสาวหมอลำเคลื่อนเข้าที่ ขอพระคุณเด้อน้องที่มีต่างแดนแฟนต่างบ้านพระคุณท่านครูสุคน สาวหมอลำสิได้คนออกตีแพ้เล่นเป็นบทนำคำสอนบ่ละสิไป ไอ้คน หัว และไผเป็นศิษย์ลืมครู ให้เป็นหูกัดผ่าแก่ฝ่าเฮือนเน็ตไปทวง ให้เป็นคนลืมตัว งัวลืมตีนคือเพิ่นว่า กำลังเต่า บอนสิไป กำลังเต่า บอนสิไป ใส่นวล นัวเลย โอ้ยเด้ นอ
เมื่อมองฟ้าเห็นฝนมาปล่อยเพยเห็นเมฆลอยเหมือนทางที่ลำธารรา ที่ทรงตนบนนภาบนท้องฟ้ารุ่งที่น้ำงามเป็นบง กามันก็ต้องเป็นกาบอกเจ้าแล้วเด้อลาเจ้าอย่าไปไปโง เจ้าคงมันเสียใจป่านนี้รักใครที่รักก็ไม่มั่นคง เบื่อแล้วก็พี่ทำไม ทำไมพอใจน่าจะคืนจะส่ง อีกาส่งมันขึ้นป่าดงในนาสลบไม้มือก็ปีขึ้นมาพี่คงไฟไม่พร้อมความวางเพิ่งเลิกลงให้ฟังแล้วว่าสบายใจอยู่ไรหน้าพระใจมันสงสารแน่ทุนหัวพี่คิดถึงหมดเกิน เด่นก็ทิมก็สั่งน้องก็ได้ถ้าน้องก็ป้าเป็นเป็นบาพี่ก็เอา ไฟตาเจ้าอยู่เจียงเขาไปนะยังไฟตาคืนรักนวัดพันเดิน ยกมือสุดที่บอนวานจุดทูปอาทิตย์นี้คุณพระคุ้มภัย อาจนิสุติรักเมื่ออกหักเจ้าจะนอนร้องไห้ ก็สูงสู้ปลอบโปรใจ โดนไปเสียงน้อยคอยนางหน้าหนาวจะเข้ามายืนสีฟ้ารักเตือนว่าฝนจะสางคิดปางน้ำตาไหลพรางเหมือนฟ้าจังรำควรอำลา เหลียวเห็นละป่าในหัวเมืองกลุ่มนุ่งหน้าได้นั่งกลุ่มอยู่เสียงหน่อยนางคอย ฝุ่นละหยาดหน่อยอื่นสังวังตาบัดยามหนาวหนาวมา เบิ่งไปสิคืนนอน
เมื่อลมหนาวพัดมาน้ำตารวงข้าวออกลวงสีทองทองสบายข้าตั้งท้องน้องตั้งตาเป้าอะไร ยืนร้องไห้คอยทางที่ปลายนาสุดที่รักสุดห่วงดังดวงจิต ช่างไม่คิดถึงนางบ้างเลยนะ ไปทิ้งทุ่งไปลืมบางจนหักลาง หลงเมืองฟ้าอำไลไม่หวนคืนออกพรรษาฟ้าร้องน้องสะอื่นผมทั้งคืนกลับยังหลับกลับยังเฟื้อและกระซิบหมอนนอนเหงาเฝ้ากลำกลืนจนดึกดื่นร้องไห้ที่ปลายนาเตรียมตัวทางฟังไปความคู่ว่างมันคู่ความตอนฮอตไม่ความดุงได้นุ่งส่งต้องงางขาขวยผัดเลื่อมขวยขาเคใส่ไทยนัวเจ้า รักข่าวหูเฝ้าทวนนอนกลุ่มสักกิ่งยังซุ่มรำเพอรำพัน เมื่อพี่หนีไปจากฉันไม่เห็นส่งข่าวกันบ้างเลยพี่ยา อายลืมสวนรักผักบัวร่วมทำสวนครัวปลูกกะหล่ำดำนา ร่วมกระเทียมตักน้ำตำสามาช่วยน้องทำนาลือปันข้าวเอาแนว